ครับ
ลงตัวมันตัว
มาต่อนะครับ
ของ
ตับนะครับชำแหละย่างครับย่าง ครับวันนี้นะครับอัน ทีมงานของนายช่างผู้ทอนครับวันนี้ พามาเบิ่งเมนูแปลกๆนะครับ อ่าบ่แปลกนะครับ อ่า จีหนูครับจีหมูมันจีหนู
ก็น้องตาว่าตึกเดียวเสียงว่า
จีหมูนะครับหมูหน่อย
อย่าอย่าเฮ็ดผม
หมูหน่อยนะครับ
ใช่ไหมครับ
หมูหมูหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งว่าเขาเฮ็ดแนวใดอันนี้คืออันเผาเอาครับเผา เผานะครับนี่ครับ อัน วันนี้เผาเขาก็สิขูดหนังออกนะครับ อันนี้หมูหน่อยครับหมูหน่อย กินแค่พ่ออัน
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอครับ
เออว่า
คือหนูครับคือหนูผมว่าคือหนู
คือหนูคือหนูตัวน้อย
หนูครับเป็นตาหักคือหยังครับ
ๆนี่
เบิ่งนะครับ
นี่ดูครับดูดูครับดูดู
อ๋อครับ
ตัวน้อยๆตัวเล็กๆโอ้เดียว
นะ
คือว่า คือว่าท่านหลอนอยู่ ยังเลย นี่ผมมาข้าง
บ่ท่านหลอนบ่ท่านหลอนนี่คืออีนุนี่เพิ่นว่า
อีตันเทอีตันเท
คือคือบ่ท่านอ่า บ่ท่านไอ้ไม้บ่ท่านสะอาดนะครับ
เออบ่ท่านใหม่บ่ท่านสะอาด
ครับมันท่านไม้ท่านสะอาดนะครับ
คนมันยังติดอยู่
ครับ อันนี้
มันบ่ค่อยติด
นายช่างก็สิมาสอนภาษาแหน่จักหน่อยครับนายช่างก็บ่ฮู้ดอกครับแต่พอฮู้แหน่หน่อยนึงครับ อัน อินุอินุนี่คือพอนะครับเด้อ
ลุง ไอ้นุลาบละไอ้นุลาบเลยเนาะ
ครับ หมูหมูอบ หมูอบฟางนะครับหมูอบฟาง
เขาเรียกไอ้อ้วนเด้เขาไม่ได้เรียกไอ้จอยได้อ้วน
กับวันนี้กับเวลาอ่า
ได้ลูกมันยังกินอยู่ลูกใหญ่ทำไม
สิบเจ็ดนาฬิกานะครับตอนนี้สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ไอ้ทำแม่มันยังกินนม
นะครับพอมาเบิ่งฟัง มาเบิ่งฟังนี่ครับฟังนี่นี่อัน สุมไฟไว้ทาครับตอนนี้ อันนี้เอาไว้จีด้วยครับเด้อนี่จี จีนะครับนี่ นะครับ อันนี้เอาไว้จีนะครับ ตอนนี้
มา ลุงว่าก็มา
อัน บัดนี้นะครับอันนี้มัน มันก็สิสุกแล้วเด้อครับนี่ นะครับการเผาแบบนี้ก็คือเนื้อมันจะสุกไปส่วนหนึ่งนะครับ
เอาไปให้ละซะแต่ข่อยบ่มี
เขาบอกอันนี้ดอกเขาบอกอันนี้ดอก
ครับอันนี้ก็จะสุกแล้วครับขูดด้วยครับอันนี้
เอาเลยพอละ
หนูครับหนู
เขาจีแตนงอปลวไปเรื่องสี่แต่ว่าโกแตน
ครับ วันนี้นะครับเขาจะมาล้างน้ำเลยครับเด้อล้าง
แตนมันเลยเลยดูปลวเลยนี่
ล้างแล้วก็ขูดออกขาวๆนะครับเหลือง
ไอ้เจ้ามัน ให้เจ้าจะเอาไป ไปส่งลายผู้สาวลายนะคอยจะไอ้มันคอยมีผู้สาวคือเจ้านะคอย
เหลือง นั่นบัวครับอันนี้ผมไอ้เสาลง YouTube ตัวนี้นะครับจากช่องในสร้างพุทธวันนะครับ บ่ได้เอาส่งให้ผู้สาวเบิ่งเด้
ฉันเห็น
นะครับ
เห็นทางนี้มันสิยากนะผู้สาวที่ติดหลาย
นะครับ
คน คนหน้าตาดีแน่มันยากตัวบ่อยากให้ทายปานใดเด้อนี่
คุณ ทีมงานบ้านเฮาครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมูอ่าหมูป่าหมูดำนะครับหมูผสม ครับหมูผสม
ตอนนี้นะคนเคยเป็นสปอนเซอร์คนแล้วผมบ่อยากให้ทายปานใดนะคนหน้าตาดีแน่ก็
อ่าพูดครับ
เฮ็ดหยังมันคล่องฮะ
มาครับใครอยากได้สปอนเซอร์นะครับหรือเอ็มลอยนะครับขอน้ำเหล้าครับนี่
สาวเห็น ฮะ
เบอร์สามสิบแปดนี่นะครับได้เสือสีชมพูนี่
ครับ ชายา ชายา ผู้บ่าวไทยบ้านนะนี่ โอ้ยกันนึกกันนึกไหม มึงเจ้าหนูแล้วกันเจ้าโอ้ยเลยเลยแล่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 ก่อนเจ้าเนาะนี่
แล้วแล้วแล้วช่วย
โอ้ยเลย อย่าอย่า โอ้เลยลูกหลานคอยคือบ่เอายากปานนี้ไหม ลูกหลานคอยมันก็คือบ่ปานนี้นะ
ครับหมู อย่าอย่าปล่อยเลยปล่อยนี่แล่นเลยนะครับเนี่ย
ไปไผไปกับไผ
อัน
ไปหยังไป
อันพวกดราม่านะครับดราม่าไอ้ดราม่านี่ไม่ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นนะครับดราม่าตัวนี้เป็นวิถี
กินไม่เลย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  เลยเลยเลย ว้าวว้าวเมื่อเลย นี่
ไทยบ้านนะครับ อย่าว่าอันทารุณสัตว์บ่แม่นครับอันนี้กินครับบ่ได้ทารุณ กินคักๆเลยครับ
กินนะครับ
อืม
มีสปอนเซอร์ไงครับมันอยู่นี่ไม่มีปัญหาครับ มีหยังปรึกษาผมได้
โอ้แต่ว่าหนูตัวใหญ่ส่ำนี้เนาะ พ่อเลยไปยิงตัวเดียวกับพ่อเนาะ หนู
กันอีหนูใหญ่ซ้ำนี่ที่ซ้ำไหนนี่
หูนี่สิซ้ำใดนี่ซ้ำนี่
กันอีหนูนี่บ่มีบ่ใหญ่ซ้ำนี่
อืมอีหนูมันใหญ่กว่านี้
ขุดๆแน่ลุงลุง
เอามีดขูด
ล้างน้ำเป็นสะอาดอาดแน่พอได้ ถูไทยแน่ พอได้ยำฮ้อน
มันคือบ่อเหลืองเนาะ
เรื่องใดมันจนใหม่แห้งโห
อืม
เออ มันสุดเลยนี่เห็นมันเปื่อยเบิดเลย
กับหมูกับหมูดำเถอะมันขาวมันขาว
บ่มันขาวเด้มันเหลืองเด้เนาะ
นี่ เบิ้ง เบิ้งแต่แล้วมันใหม่แห้งแล้วมันก็
มันไหมแห้งโพด
ไอ้ดำกับดำมีเสน่ห์เลย ไปดำดำแต่มีเสน่ห์นะข่อยดำคนดำอยู่แต่ว่าเสน่ห์มันหลาย ฉันบอกออกไปน่ะแน่แต่ว่า
หมูดำแท้ อยากค่อยเอง
ใครบ่นี้ เอาเลยนั่น
อันนี้ปาดได้ครับ
โอ้เสือตัวนี้เสือหักเสือแพงด้วยนี่
สีดำก็โจรสลัด
อืม
โอ้ย
ตะโซนไปฮะ เสือนี่เป็นเสือออก เสือผู้กำกับนี่
งานชำแหละเลยครับ จักเป็นบ่เป็นครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอากระโหลกหูครับเบิ้งปาดบ่เป็น นะครับโอ้ยนะครับ
ใช่ น้องนาดกสไตล์
เขาไม่ฟันไม่สับ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาหมุนเอา
ติดต่อติดต่อเนี่ยติดล่ะ
ได้โอ้ยผมเขาว่าใส่จอหวานตะเฮาได้ไปใส่จอผม
บ่ได้
อยู่ใส่ละ
เลื่อนมดแล้วน่ะ
เอาปาดครับปาดปาดเลยครับคือบ่พาก่อน
นี่เป็นย่างย่าง
พาอันนี้เลย ลุง
ปลาเลยบ่
พาเคิงพาเคิงเลยแล้วก็มาปาดที่หลังมันง่าย
อืมเขาเอาขาออกก่อน
มันบ่มีขาจับได้บ่นี่ ฮะมันบ่มีแนวจับ หมูมันน้อยพอกระเทิบ
จอยมึง
เออเดี๋ยวเราต้องย่างก่อนเลยกินเบิดแล้วพวกไป อะไร จะเอาอะไร จะกินอะไรกินตับเหรอ
ไหนล่ะมีดแหลมลุงมองตัวนั้นเด้
เดี๋ยวจะเอาอะไรเดี๋ยวตาปาดให้จะเอาอะไรเอาหูเอาดังเอา
ใช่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 ตาใช่ตาอัน
โอ้โหทำไมมองจังเลยเอาเอาเอาน้อยเอาไปซะ
ไปแล้วไง ไหนคือประท่าเกลือเห็นยังท่าไหมนำเกลือ
เพื่อเจ้าก็ไม่ไปบ่ได้
อ่าน
โอ้ยแต่ละคนนู่นเลย
ไข่ละคน
คนใดคือกันล่ะ
เอาไปย่างย่างย่างให้มันสุกๆนะ
ตอน
เราต้องค่อยกินอย่าไปกินดิบนะ
โอ้ยปาดจะได้ขี้แตกล่ะ
อ๋อนี่มา ว่าปีกอย
แล้วตะเกียบ
สำเร็จได้หนูนะเลยกระเตาจำมือ
อย่าให้ขี้แตกติล่ะ
เราไปจ้า
อย่าไปทำลุง
ไปหูเสืออยู่ใส่ปะ
อยู่ทางหน้า
หัวเสือก็ตอตู้ในรถ
นั่นได้บองต่อ
ใน
นั่นมองเห็นเด็ก
นะครับตัวนี้นะครับ บ่ได้ดราม่านะครับอันหมูครับเฮ็ดกินแบบนี้นะครับพี่น้องไทยบ้าน เบิ่ง ปาดหมูจนต้องเอาไปหั่นเลยครับหั่น หั่น อ่าหมูขนาดนี้นะครับยังบ่ทันบ่ทันสร้างเนื้อครับทั้งเนื้อทั้งมัน ติดกันไปเลยครับก็กินไว้ทั้งเนื้อทั้งมันมันแหละครับตัวนี้หมูนี่นะครับเพราะหมูยัง อายุหน่อยอย่าไปปาดใส่มันทีแล้ว
อืม ลงตัวเป็นผู้นี่กระป๋อง
มาต่อนะครับ ตับนะครับอันนี้ชำแหละย่างครับย่าง
เปิดมาที่หลัง
กระป๋องมันธรรมชาติเด้นี่ไม่ใช่
ครับต้องมาเบิ่งพี่มันต้อง เหลาขาวครับ พี่น้อง
เราสีกับบ่พีก็คันมีกิน
ตัวนี้ใส่ระเบิดครับ
อันนี้ กินสีหน้านะครับ เอาละ
เบิ้งครับเบิ้ง
ปอบปอบปอบกินตับครับ